ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์สินค้าเพื่อความงามที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับสำหรับผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวหน้าที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างตรงจุด จนกลายเป็นกระแสปากต่อปากบนโลกออนไลน์ และมียอดการจัดจำหน่ายที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับแบรนด์ ANIZA ของ CEO สาวสวยไฟแรงคุณวนิดาอินทรักษ์ครับ ที่ล่าสุดการันตีความปังของผลิตภัณฑ์ด้วยการคว้า 2 รางวัลใหญ่แห่งปี จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทยจัดขึ้น กับรางวัลความสำเร็จมาตรฐานธุรกิจ Best Product of the Year 2022 และรางวัลองค์กรธุรกิจที่มีผลงานยอดเยี่ยม สุดยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์แห่งปี Icon Brand Asia 2022 ไปเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ ANIZA นะคะ CEO จากแบรนด์ ANIZA ค่ะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ ซึ่งกำลังจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์กลุ่มเซรั่มนะคะ รักษาริ้วรอย แล้วก็ จะเปิดตัวครีมกลุ่มมาร์กหน้าสำหรับกลุ่มที่เป็นฝ้าเยอะนะคะสำหรับสลายกลุ่มเม็ดสีเมลานินนะคะ
แน่นอนว่าวันนี้ปังมากรับถึง2รางวัลเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> ตื่นเต้นบอกไม่ถูก ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นดีใจค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสในวันนี้นะคะ
ค่ะพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะเปิดออกมานะคะเป็นยังไงบ้างทำไมถึงทำเกี่ยวกับ skincare อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเริ่มต้นก็คือจุดดลบันดาลใจก็คือตัวเราเองนะคะที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะมีปัญหาผิวหน้าอยู่แล้ว แล้วก็เราก็พยายามคิดค้นที่จะรักษาตัวเองมาตลอด แต่เราก็ยังไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันจะช่วยสลายเม็ดสีเมลานินได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ใช่ครีมกลุ่มหน้าขาวนะคะ แต่จะเป็นครีมกลุ่มรักษาลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับเม็ดสีเมลานินค่ะ นั่นก็คือฝ้านะคะ
แปลว่าก่อนหน้านี้ก็มีการ launch product เกี่ยวกับการรักษาฝ้าออกมาแล้วด้วย
ค่ะใช่ค่ะมีแล้วค่ะเปิด
เป็นยังไงบ้างคะ feedback
feedback กลับมาลูกค้าตอบรับว่าก็คือสโลแกนของเรานะคะก็คือครีมดีมีในโลกราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะโรงงานของเรานะคะผ่าน GMP นะคะมีมอกแล้วก็มีเจ้าของโรงงานนะคะเป็นคุณหมอซึ่งคอยพัฒนาสูตรปรับสูตรให้กับแบรนด์เรานะคะ
อย่างนี้วางแผนตลาดไปยังกลุ่มประเทศ AEC พม่าเวียดนามกัมพูชาอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เป็นโอกาสดีซึ่งที่เราจะมองโอกาสไปข้างหน้านะคะแต่วันนี้ก็ ตื่นเต้นก่อนอันดับแรกค่ะ <laughs> พูดไม่ออกค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าเดี๋ยวก็จะมีเสียงตอบรับจากลูกค้าต่างประเทศก็พร้อมที่จะ ผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะก็
พร้อมส่งออก
พร้อมส่งออกเพราะว่าวันนี้เราพร้อมเปิดตัวแล้วก็เตรียมรองรับอะไรหลายๆอย่างไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการทำการตลาดล่ะ เรามองการตลาดไว้ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ถ้าเกิดในเรื่องของออนไลน์เราจะวางขายที่ไหนหรือว่ายังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะออนไลน์นะคะเราก็ทำเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องตัวแทนเราก็มีกลุ่มลูกค้าที่รองรับอยู่แล้วนะคะ
สมมติว่าถ้าใครอยากเป็นตัวแทนค่ะพี่แอนขาเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก่อนอื่นนะคะถ้าใครอยากเป็นตัวแทนนะคะสิ่งสำคัญที่ตัวแทนที่ต้องทำก็คือต้องเรียนรู้ในการประเมินผิวลูกค้าในเบื้องต้นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้จำหน่ายให้ง่ายค่ะอันดับแรกนะคะตัวแทนต้องรู้จักประเมินผิวลูกค้าก่อนที่จะแนะนำครีมนะคะ
ก็แบบว่ามีการ train ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดท้ายถ้าใครสนใจตัวสินค้าหรือว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าหรือว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสามารถเข้ามาดูรายละเอียดอะไรยังไงได้ที่ไหนบ้าง
ที่เพจ ANIZA นะคะเพจ ANIZA ค่ะ
ค่ะฝากถึงสาวๆที่อยากดูแลผิวหน้าหน่อยนะคะ
ค่ะอยากฝากถึงสาวๆนะคะกลุ่มลูกค้าที่มีปัญหาไม่ว่าจะแพ้สารปรอทสารสเตียรอยด์หรือไม่ว่าจะแพ้กลุ่มครีมอะไรมานะคะผลิตภัณฑ์ของ ANIZA นะคะเป็นกลุ่มรักษาทุกสภาพผิวนะคะ